วิมาน นี้สีชมพู สีแห่งรักงามรู้ซึ้งอยู่ในความฝัน วางรากศิลารัก สลักด้วยดวงชีวัน จารึกไว้ รวม กัน ไม่มีวันเสื่อม คลาย ชื่นได้ เล่าเหนือกว่าใจเราเนารักมิวาย ขอพลีใจ และกายรักเดียวไม่เคลื่อนคลายละลายกลายสีชมพู วิมาน นี้ ฉันปลื้มหรือดีเพราะมี เธอคู่ ถึงเข็นใจ ไม่กลายชมพูเสรีรักอยู่ชื่นชั่ว ใจ ชื่นได้ เล่าเหนือกว่าใจเราเนารักมิวาย ขอพลีใจ และกายรักเดียวไม่เคลื่อนคลายละลายกลายสีชมพู วิมานนี้ ฉันปลื้มหรือดีเพราะมี เธอคู่ ถึงเข็นใจ ไม่กลายชมพูเสรีรักอยู่ชื่นชั่ว ใจ
วิมานสีชมพู วิมานสีชมพู รวงทองทองลั่นทม รวงทองทองลั่นทม สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่สวนพุทธนะครับได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของงานวิมานสีชมพูเพื่อเชิดชูเกียรติแด่ศิลปินแห่งชาติคุณรวงทองทองลั่นธมซึ่งลุงแดงเองก็มีโอกาสได้ดูแลสุขภาพของท่านร่วมกับหม่อมราชวงศ์นายแพทย์รังสีโยภาสเกษมสันต์วันนี้บรรยากาศมีความสุขกันมากๆและนี่ก็คือบรรยากาศก่อนที่พวกเราจะลาจากจากท่านอาจารย์ที่เป็นที่เคารพรักของพวกเราแม้วันเกิดของท่านจะผ่านมา สี่ห้า เดือนด้วยสถานการณ์โควิดแต่วันนี้เรามีความสุขกันมากๆเราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่เป็นแม่งานกันนะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรเมื่อได้จัดงานให้กับศิลปินแห่งชาติคนนี้กันครับ
รู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะที่มีโอกาสได้จัดงานเชิดชูอาจารย์รวงทองทองลั่นธมซึ่งเป็นดวงใจของพวกเราทุกคนในด้านของการดนตรี เราทุกคนภูมิใจที่เรามีรวงทองเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วก็เป็นงานที่ประเทศไทยเนี่ยจะจารึกเสียงเพลงของอาจารย์ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีใจค่ะที่วันนี้เราได้จัดงานย้อนหลังวันเกิดให้กับท่านอาจารย์รวงทองทองลั่นธมนะคะ ซึ่งเป็นที่รักของพวกเราศิษย์รักรวงทอง และเป็นที่รักของพวกเราชาวไทยนะคะ ท่านเป็นศิลปินที่ อยู่กับเรามาถึง หกสิบ ปี แล้วเพลงของท่านเป็นเพลงอมตะทุกเพลงนะคะ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสจัดงานนี้เพื่อท่านค่ะ
ต้องต้องเรียนว่าคงจะไม่มี ความปลื้มปิติใดๆมาเทียบเท่าได้ในครั้งนี้นะคะรู้สึกซาบซึ้งใจแล้วก็ไม่มีคำที่จะกล่าวที่เท่ากับความรู้สึกที่มีอยู่ นอกจากว่าจะจดจำไว้ตลอดชั่วลมหายใจของตัวเอง สำหรับความดีของท่านสิรินาน้องมณีรัตน์และทุกๆท่านที่มาอวยพรวันนี้นะคะรวมทั้งอาจารย์ทองทองไม่มีทางด้วยค่ะ
ครับและนี่ก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสุขและความทรงจำที่พวกเราได้อยู่ร่วมกันในวันนี้เชื่อว่าเราคงจะได้จัดกิจกรรมแบบนี้เพื่อศิลปินแห่งชาติของเราจะได้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยไปยาวนานนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ก่อนเคยเห็นมาแต่ไหนไหน ทุยรักรวงบ้างไหมไหม ลองเผยใจบอกมา
ทุยรักรวงทุยแห่งหลวงบูชา
รวงจะไม่หนีหน้า อยู่เป็นขวัญตาของ
วิมานสีชมพู วิมานสีชมพู รวงทองทองลั่นทมรวงทองทองลั่นทมวิมานสีชมพู วิมานสีชมพูรวงทองทองลั่นทมรวงทองทองลั่นทม